เรื่องนี้ก็โอ้โฮเห็นภาพแล้ว
เป็นยังไง
ยาบ้าเป็นเศียรพระพุทธรูป เรื่องนี้พระพยอม ให้ความเห็นไว้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พระพยอมกัลยาโณเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วก็ให้ความคิดเห็นนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องที่มีการเอายาบ้าไปปั๊มเป็นรูปเศียรพระนะคะ บอกว่าคนทำเนี่ยนะ ไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษอะไรเลย พระพยอมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่ต้องเคารพบูชาก็คือพระนะคะ พระพุทธรูป คนส่วนใหญ่เนี่ยเขากราบไหว้กัน แต่คนกลุ่มนึงเล็กๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กลับเอามาทำในลักษณะแบบนี้เหมือนเป็นการด้อยค่าพระพุทธศาสนานะคะ คนที่คิดว่าการนำเอายาบ้ามาปั้นเป็นเศียรพระพุทธรูปออกขายแบบนี้ บอกว่าเอ้ยบางคนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการจูงใจลูกค้าหรือว่าคนเสพให้หันมาสนใจมากขึ้น ด้วยลักษณะที่แปลกหูแปลกตา ซึ่งพระพยอมบอกว่าแบบนี้มันไม่ใช่นะ
ค่ะ
มันไม่ได้กระตุ้นให้คนอยากซื้ออยากเสพ แต่ว่ามันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นรูปลักษณ์ที่น่าเกลียด
อืม
คือถ้าไม่ทำอะไรเป็นเม็ดกลมๆพอรู้เป็นยาบ้ามันก็ไม่น่าดูอยู่แล้ว
อื ม
มันก็น่าเกลียดอยู่แล้ว คนเสพก็ไม่ซื้อไม่สนใจหรอก พอเป็นเศียรพระพุทธรูปอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ไม่น่าจะมีคนสนใจ เอาศาสนามาเป็นเครื่องมือทำมาหากินแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม
คือเท่ากับว่าเป็นการหากินแบบหาเวรหากรรม ไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ไม่ดีเลย ไม่ควรทำ
อืม
แล้วก็ไม่ควรไปเสพด้วย